เอา ก็สวัสดีครับ อยู่กับนายเท่หรือตันทุ่งไทย Channel ครับผม YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตร ต่างๆนะครับโอ้วันนี้ก็พาคุณย่า เจนเรานะครับมา ดำมัน <laughs> รู้สึกว่ามันจะไม่ไหลครับเนี่ย ครับดูดำเขานะครับเนี่ย เออเริ่มไหลแล้วครับ เอายกยกมานะ โอ้ไม่ไหลครับ เดี๋ยวต้องเจาะก่อน มันไม่ไหลครับ เอาลงใหม่ครับลงใหม่ลงใหม่ เนี่ยครับตาช่างอยู่ด้านหน้าครับ ตาช่าง แล้วก็เป็นหน้าลูกแป้งครับตัวนี้เป็น แป้งมันเอี่ยมน้ำยืน ขึ้นมาตรงนี้แหละ ถอยเข้าดำครับ โอ้กระบอกไฮดรอลิก นี่ก็เป็นโซ่ครับ โอ้ โอ้แน่นมากครับ มันแน่นมาก อ้าวลงแล้วครับ ลงลงไปด้านล่างครับมันค่อยจะเห็นเนาะ นี่ถ่ายด้านข้างนะครับ โอ้กระบอกไฮดรอลิกครับอย่างใหญ่เลย โอ้ มีสองสามชั้นครับ น่าจะสามชั้นเนาะ อย่างยาวครับผม ทั้งยาวทั้งใหญ่ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้กดนะครับเนี่ยแค่ตักตักใส่รถเฉยๆนะทำไมมันแน่นจังอะ ใช้รถตักตักขึ้นนะครับ ไม่ยอมไหลครับ ด้านนั้นก็เป็นรถซิ่งครับด้านล่าง โอ้ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่นักเข็นมันมืออาชีพนะครับ เขตน้ำยืน แหม กระบะแบบเปิดได้ครับ เอ้า ยังไม่เสร็จครับด้านนี้ นี่ครับตาชั่ง จุด รับบิน รถหนักก็มาชั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ วิ่งเข้าไปดัมด้านใน ตัวนี้ก็จะเป็นแท่นดัมนะครับ ของโรงแป้ง ถ้ารถดัมก็จะวิ่งเข้าตรงนี้นะครับ ไปดัมด้านใน ก็ไม่ต้องขึ้นดัมครับถ้าเป็นดัม ส่วนรถที่ดัมไม่ได้ก็ต้องขึ้นตรงนี้ครับนี่ วิ่งขึ้นไปตรงนี้ ลงเสร็จแล้วก็ <laughs> นี่ครับตีรถเป่าออกมา วนกลับไป ด้านหลังตาชั่งนะครับ ที่เราชั่ง ตอนเข้าไปเนาะ วนกลับมาชั่งที่เดิม แล้วก็ รับบินแป้งครับ บินแป้งแล้วก็บินน้ำหนักยื่นทั้งสองช่อง รอรับเงินครับอันนี้ เงินสดเงินเซ็นแล้วก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ดวง <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับ อันนี้ผมก็ลงเสร็จแล้วครับจอดจอดตรงนั้นครับรถ ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดติดตามครับสวัสดีครับ